ดาวดีนะครับพาบอสตั้มมาซื้ออีกห้องหนึ่งเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอนโฉนดเสร็จแล้วไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับพบกันเช่นเคยนะครับที่แฟลตเคหะร่มเกล้านะครับผม วันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2568 16:41 น.โดยประมาณนะครับผม หลังจากที่เดินทางกลับมาจากประเทศฮ่องกงนะครับวันนี้วันแรกนะครับที่ดาวดินมีโอกาสได้มาอัปเดตความคืบหน้านะครับห้องที่ทำการรีโนเวทของบอสตั้มอยู่นะครับซึ่ง ห้องที่ทำการรีโนเวทเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ตึก 4 ชั้น 4 นะครับ ห้องนี้เลยนะครับ 324/143 นะครับ ซึ่งห้องนี้เป็นห้อง ที่ต้องทำการรีโนเวทค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม หลายส่วนหลายจุดนะครับซึ่งณวันนี้นะครับผมทางช่างก็มาทำการ รีโนเวทนะครับในส่วนของห้องน้ำนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่ นะครับฝ้านะครับทาสีนะครับเปลี่ยนโคมไฟนะครับผนังห้องนะครับ วงกบประตูหน้าต่างนะครับผม รวมทั้งเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับใหม่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม กระจกสองหน้าอะไรต่างๆนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝักบัวนะครับผม ก๊อกน้ำอะไรต่างเปลี่ยนใหม่ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากนี้ก็ จะต้องมาคลีนนิ่งนะครับในส่วนของห้องน้ำนะครับ ดูด้านบนฝ้านะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผม บานประตูนะครับทาสี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับบานประตูห้องน้ำนะครับ วงกบนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประตูเหล็กดัดนะครับ ด้านหน้าห้องนะครับ ทาสีนะครับ ใหม่ให้นะครับ วงกบประตูด้วยนะครับ บานประตู ทาสีใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนลูกบิดด้วยนะครับ สีนะครับ ภายในนะครับทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยฝั่งด้านหน้านะครับห้องน้ำผนังอะไรต่างๆนะครับ ทาเสร็จเรียบร้อย รวมทั้งนะครับในส่วนของ ฝ้านะครับทาเสร็จ ทาทั่วบริเวณนะครับฝ้าจะเป็นด้านบนสีขาวนะครับนี่ ส่วนผนังจะเป็นสีครีมนะครับ ทำการเสร็จเรียบร้อย หลอดไฟนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับเปิดติดปิดดับนะครับสวิตช์ก็ใหม่ๆแจ่มๆเลยนะครับ เปลี่ยนใหม่ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศภายในห้อง สีวงกบหน้าต่างนะครับ ประตูนะครับ ทาใหม่นะครับ ติดราวผ้าม่านไว้แล้วนะครับ ฝั่งนั้นก็เหมือนกันนะครับ ติดราวผ้าม่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไฟเปลี่ยน2หลอดชัดเจนนะครับ ในห้องสว่างทั่วถึงนะครับ ไปชมด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็พื้นยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ผนัง ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีราวตากผ้าด้วยนะครับ มีราวตากผ้านะครับ มี ซิงค์ล้างจานนะครับ มีก๊อกน้ำ สามารถต่อเข้าเครื่องซักผ้าได้ครับ ประตูนะครับ ด้านหลังก็ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตะแกรงกันตกนะครับ ด้านหลังนะครับ พร้อมด้วยนะครับ มีตะแกรงกันนกด้วยนะครับ มีตะข่ายกันนกไว้ให้นะครับ กันตกนะครับ กัน นกกันสัตว์เข้ามานะครับ รอเดี๋ยวครับ ด้านหลังก็น่าจะเหลือในส่วนของการปูกระเบื้องพื้นนะครับผม มาฝั่งด้านในห้องบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ จะเห็นช่างนะครับ ช่าง เป้นะครับผม แล้วก็ช่างไหมนะครับ วันนี้ เข้ามาทำการปูกระเบื้องพื้นนะครับ ตึก4ชั้น4ห้องนี้นะครับ ผมจะเป็น หลักๆเป็นผลงานของช่างเป้กับช่างไหมนะครับ ที่เข้ามา รับผิดชอบแล้วก็ดูแลแล้วก็ปฏิบัติงานในส่วนของการรีโนเวทห้องนะครับ เริ่มตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับ ในการรื้อขนทิ้งนะครับ การขัดการตกแต่งการทาสี การสกิมผิวการ โป๊อุดนะครับ รวมถึงการทาสี รองพื้นทาสีจริงนะครับผม ผลงานนะครับ การเจาะราวผ้าม่านนะครับ เปลี่ยนบานเกล็ดที่มันผุพังแตกหักบินนะครับ นี่ก็คือเป็นผลงานนะครับ ตอนนี้ทั้งสองก็ทำการปูกระเบื้องนะครับ เริ่มจากในห้องก่อนนะครับ เป็นกระเบื้องนะครับ เสร็จจากงานปูกระเบื้องนี่อย่างตัวไอ้เป้ เก็บสีตามขอบได้หน่อยเนาะ
สีเก็บบัว
อ๋อ
กันบัว
ทางช่างเป้บอกว่าถ้าเสร็จจาก ปูกระเบื้องนะครับทั้งในและระเบียงเสร็จเรียบร้อยก็ จะเป็นเก็บสีตามขอบตัดกระเบื้องนี่นะครับ แล้วก็น่าจะเสร็จสิ้นน่าจะเอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาได้นะพี่เป้เนาะ
ครับ
ห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยยังพี่เป้
ฮะ
ห้องน้ำเสร็จหรือยังครับ
ห้องน้ำเสร็จเรียบร้อย
สุดยอดนะครับห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แสดงว่าเอาวันนี้ไว้เป็นจุดสุดท้ายนะครับจะได้ เสร็จขั้นตอนเลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ดาวดินทีมเลยก็แวะมาอัปเดตให้ FC นะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามคอยส่งแรงเชียร์แรงใจให้เรื่อยมานะครับผม สนใจเช่าห้องนะโทรมาถามได้นะครับผมหมายเลขโทรศัพท์ก็ 098 285 2689 098 285 2689 นะครับผมสนใจเช่าห้องนะครับซื้อห้องหรือว่าขายห้องอะไรต่างๆก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับดาวดินก็ มีนะครับไว้แบ่งปันกันนะครับสำหรับวันนี้ดาวดินทีมเลยขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย